สวัสดีค่ะ มาเข้าแปลงผักเก็บอ่า ผักสลัดนะคะ เก็บผักสลัดเตรียมทำสลัดพรุ่งนี้ค่ะ เตรียมทำสลัดกับแซนด์วิช จริงๆ ต้นนี้โดนแดด แดด แดดจัดมาก อากาศร้อนมาก จริงๆแล้วก็ เขาโตได้อีกนะคะ โตเป็นพุ่มใหญ่ได้อีกค่ะ แต่ว่า ถ้าปล่อยให้เขาโตพร้อมกันจะเก็บทีเดียวเลยก็เดี๋ยวก็ทำไม่ทันนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก มัน ไม่แน่ใจบีไม่แน่ใจว่ามันเป็นชื่อพันธุ์อะไรนะคะ เพราะว่าตอนซื้อมาเขาเขียนว่าสลัดรวม จะถอนดีหรือว่า หรือว่าเก็บใบล่างๆ พอจะเก็บแล้วเสียดาย <laughs> สวยมาก ไปเก็บฝั่งนู้นก่อนดีกว่า ฝั่งนู้นเป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่ค่ะ อืม เก็บเลย เก็บเลย เก็บเลยดีกว่า <laughs> เสียดาย เอ้ย นี่ค่ะ รากของเขา รากของเขาสั้นนะคะ นี่ เอาไปทำสลัดค่ะ ลูกค้าก็จะได้ทานผักปลอดสารไปด้วย สลัดปลอดสาร แซนด์วิชใช้ผักปลอดสาร อุ้ยกรอบมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดต่อ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย อุ้ย นี่ ทำปลูกผักไว้ใช้เองก็ประหยัดอีก ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อเอง ถ้าเราถ้าว่าเราซื้อในตลาดก็ มีซื้อมากิโลละร้อยแปดสิบ ผักแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นก็เลยปลูกเอง ประหยัด ลูกค้าได้กินผักปลอดสาร อุ้ย ต้นเล็กติดมาด้วย ต้องทยอยค่ะ เดี๋ยวเก็บกินไม่ทัน อู้ กรอบมาก อืม อันนี้ตรงที่ถอนนี้เดี๋ยวบีก็เอาต้นกล้าค่ะ ต้นกล้ามาลง เพราะว่ามันมีต้นกล้าอยู่ค่ะ ต้นกล้าผักที่เพิ่งเพาะ เพาะลงบนถาดไข่ไก่ สวยมาก สวยแต่ไม่อยากเก็บเลย อันนี้ อ๋อ ไปด้วย นี่ได้แล้วนะคะ สลัดปลอดสารค่ะ